สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาอธิบายการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ รูปแบบการปกครองนี้จะมีอยู่สามรูปแบบก็คือ รัฐสภา ประธานาธิบดี แล้วก็กึ่งประธานาธิบดี กึ่งรัฐสภาค่ะ ต้นกำเนิดนะคะของรัฐสภาจะเป็นประเทศอังกฤษค่ะ ส่วนประธานาธิบดีจะเป็นสหรัฐอเมริกา แล้วก็ของกึ่งประธานาธิบดี กึ่งสหรัฐอเมริกึ่งรัฐสภาจะเป็นฝรั่งเศสค่ะ ระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะคะ ประมุขจะเป็นของของรัฐแล้วก็ของบริหารจะเป็นประธานาธิบดีค่ะ ซึ่งจะร่วมบริหารประเทศร่วมกับคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีจะแบ่งออกเป็นนายกแล้วก็รัฐมนตรีค่ะ ซึ่งถูกแต่งตั้งจากประธานาธิบดีแล้วก็ จะมีอำนาจในการบริหารประเทศทุกอย่างค่ะ
ส่วนของเรานะก็คือระบบประธานาธิบดี ประมุขของรัฐและฝ่ายบริหารก็คือประธานาธิบดี ส่วนรัฐสภาก็คือสถาน สถานนิติบัญญัติ ส่วนหลักการใช้อำนาจ หนึ่ง หลักการ หลักการแยกอำนาจระหว่างฝ่ายบริหาร สอง หลักการยับยั้ง และ ถ่วงดุลอำนาจ
อ่ะสวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องของระบบรัฐสภา แต่ก่อนที่เราจะอธิบายเรามีคำถามสองคำถามมาถาม ก็คือ หนึ่ง ในระบอบประชา ประธานประชาธิปไตย มีการปกครองกี่รูปแบบมีใครตอบได้บ้าง
สาม
อ่ะถูกต้องและคำถามที่สอง ระบบประธานาธิบดีมีใครเป็นประมุข
ประธานาธิบดี
อ่ะถูกต้องและคำถามสุดท้าย เป็นคำถามในเรื่องที่เราจะมาอธิบายวันนี้ก็คือ ระบบรัฐสภามีใครเป็นประมุข ไม่มีใครตอบได้ไหม ไม่มีใช่ไหมโอเคงั้นวันนี้เราจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ระบบรัฐสภามีประมุขสองฝ่ายคือประมุขฝ่าย รัฐและประมุขฝ่ายบริหารประมุขฝ่ายรัฐมีใครบ้าง มีใครรู้ไหมไม่มีใช่ไหมประมุขฝ่ายรัฐก็คือพระมหากษัตริย์และประธานาธิบดีและในส่วนของประมุขฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรี รัฐสภาสำคัญทางการเมืองเพราะรัฐสภา มีอำนาจนิติบัญญัติและควบคุมฝ่ายบริหาร และหลักการใช้อำนาจของรัฐสภาคือหลักการเชื่อมโยงอำนาจและหลักดุลแห่งอำนาจ ในเรื่องของรัฐสภาก็มีเพียงเท่านี้และต่อไปก็เป็นในเรื่องของประเทศที่ใช้ระบอบประชาธิปไตย
ส่วนของเรานะ จะเป็นประเทศรัฐสภาจะมีประเทศอิตาลี เยอรมัน อังกฤษ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น แคนาดา แล้วก็อินเดีย ส่วนประธานาธิบดีจะมีสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก อาร์เจนตินา อินโดนีเซีย บราซิล แล้วก็กึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาจะมีฝรั่งเศส รัสเซีย ยูเครน แล้วก็ไต้หวัน
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาอธิบายในส่วนของระบอบเผด็จการอำนาจนิยมก่อนระบอบเผด็จการอำนาจนิยมคือการมุ่งเน้นการควบคุมกิจกรรมทางการเมืองเป็นหลักที่เน้นคำว่าเป็นหลักเพราะว่า รัฐบาลได้เข้ามาเข้าแทรกแซงในทุกกิจกรรมทางการเมืองและควบคุมเพื่อให้ประชาชนเอ่อเหมือนแบบว่า มีพฤติกรรมอยู่ในที่อยู่ในข้อกำหนดและข้อตกลงที่รัฐบาลได้กำหนดขึ้นและสองไม่มีนโยบายควบคุมสถาบันทางสังคม สามไม่มีการใช้เอ้ยมีการใช้อำนาจรัฐเข้าแทรกแซงก็คือ ระบอบเผด็จการแบบอำนาจนิยมจะเป็นการใช้อำนาจรัฐเป็นหลักนะคะและ ครอบงำกระบวนการยุติธรรมก็คือเหมือนกับว่า มีความยุติธรรมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้อย่างถึงขั้นที่ใช้คำว่าเสรีภาพได้ และกำหนดบทบาทและควบคุมพฤติกรรมของพลเมืองในสังคมกำหนดบทบาทก็คือการควบคุมและสร้างข้อกำหนดให้แก่คนในสังคม อันนี้ก็จบในส่วนของเรื่องระบอบเผด็จการอำนาจนิยมนะคะ อ่าวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่องนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะมาอธิบายเรื่องการปกครองระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูอธิบายเรื่องระบอบเผด็จการอำนาจนิยมจำได้กันไหมคะว่าระบอบเผด็จการอำนาจนิยมควบคุมอะไรทางการเมืองเป็นหลัก ใครตอบได้บ้างคะ ยกมือ อ่ะ ศศิวิมลยืนค่ะ ระบอบเผด็จการทางทาง แบบอำนาจนิยมมุ่งเน้นอะไรเป็นหลักคะ
กิจกรรมทางการเมือง
อ่าถูกต้องค่ะนั่งลงค่ะโอเคแล้ววันนี้คุณครูจะมาอธิบายเรื่องระบอบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนะคะระบอบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จมีด้วยกันทั้งหมดกี่หัวข้อ กี่หัวข้อคะอ่าหกหัวข้อมีอะไรบ้างการหนึ่งการยึดมั่นในอุดมการณ์ของผู้นำการยึดมั่นในอุดมการณ์ของผู้นำก็คืออ่าพูดสั้นๆตามภาษาเราก็คือการยึดมั่นในความคิดของผู้นำเป็นหลักนะคะ ส่วนการข้อสองให้การยกย่องผู้นำการยกย่องผู้นำก็เหมือนกับ การให้ความเคารพการแสดงความเคารพต่อผู้นำ สามมีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวก็คือเราไม่จำเป็นต้องอ่ะอย่างประเทศไทยเรามีพรรคการเมืองสองพรรคในการบริหารประเทศถูกไหมคะแต่ว่าการปกครองแบบ เผด็จการเบ็ดเสร็จจะมีพรรคการเมืองเพียงแค่พรรคเดียวก็คือจะไม่มีพรรคที่เป็นพรรคโต้แย้ง อ่ะต่อมาสี่มีการผูกขาดและแทรกแซงสื่อมวลชนทุกประเภท ก็คือมีการเข้าถึงสื่อมวลชน แม้ว่าจะเป็นสื่อมวลชนที่เกี่ยวกับเด็กผู้ใหญ่หรือว่าใดๆก็ตามจะมีการเข้าไปแทรกแซงเพื่อ เหมือนแบบว่าก็ยึดอำนาจใน ช่องทางโทรทัศน์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มุ่งเน้นหลักการกำลังอำนาจ ใช้กำลังอำนาจ ใช้กำลังอำนาจก็คือกำลังที่ไม่ใช่การใช้แรง แต่ใช้อำนาจที่ตนมีอยู่ปกครองเอ่อไม่ใช่ปกครองเอ่อ ดูแลบริหารประเทศ ประชาชนเป็นเพียงกลไกของรัฐ ประชาชนเป็นเพียงกลไกของรัฐก็คือการที่รัฐใช้ประชาชนในการเป็นเหมือนเครื่องมือในการบริหารประเทศ ก็ระบบ การปกครองระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จก็ขอครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ เอ่ออ้อ ลืมอีกหัวหนึ่งหัวข้อนะ ประเทศปัจจุบันประเทศที่ใช้ระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จมีอยู่ห้าประเทศคือจีน เกาหลี เกาหลีก็คือเกาหลีเหนือ เวียดนาม แล้วก็คิวบานะคะอ่าวันนี้เรื่องระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จเผด็จการแบบอำนาจนิยม และประเทศที่ใช้ก็จบเพียงเท่านี้การปกครองระบบเผด็จการ เป็นการปกครองแบบยึดอำนาจหรือเรียกอย่างว่าคอมมิวนิสต์นะคะโอเคโอเคไหมโอเคเข้าใจกันแล้วเนาะอ่ะงั้นวันนี้คุณครูขอจบการสอนเท่านี้นะคะ
นักเรียนกล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right.